แผนการสอนที่ดีควรเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้แน่นอนว่า ทุกท่าน เมื่อจะสร้างแผนการสอนแล้วเนี่ยทุกท่านก็มุ่งหวังว่า แผนการสอนให้เป็นแผนการสอนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่คำถามก็คือว่าและแผนการสอนที่ดีล่ะควรเป็นอย่างไร นะครับเรามีคำตอบนะครับ ประเด็นแรกคือแผนการสอนที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นเครื่องมือ ที่เหมาะสมกับผู้สอน ผู้สอนแต่ละคนมี teaching style ไม่เหมือนกัน อันที่จริงแล้วมี learning style ก็ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นแผนการสอนนี้จะต้องเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับครูคนนั้นนะครับ อันที่2แผนการสอนเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดที่เป็นลำดับขั้นตอนชัดเจนและเพียงพอ อันนี้สำคัญนะครับ เราคงไม่อยากที่จะได้แผนการสอนที่อ่านแล้วสับสนนะครับ ขั้นตอนของการว้าว ขั้นตอนการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน การวัดประเมินต่างๆ จะต้องชัดเจน แล้วต้องมีความเพียงพอที่จะทำให้บรรลุ วัตถุประสงค์นะครับ หรือ learning outcome ที่วางไว้
เลยลงมนุษย์แมลงเพื่อนตอบถูกไหมลูก
อันที่ 3 นะครับ แผนการสอนที่ดี
อย่างนะคะลงมนุษย์แมลงอันนี้เด็กๆรู้อยู่แล้วทีนี้วันนี้นะคะครูจุ๋มจะให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะที่เรียกว่ากิจกรรม
จะต้อง แนะนำและเสนอแนะเทคนิควิธีที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความแตกต่างผู้เรียนได้ หลายท่านอาจจะใช้เทคนิคอย่างเช่น
STEM Challenge นะคะคือกิจกรรมที่ เด็กๆจะต้องคิดเองออกแบบเอง
Active Learning Brainstorming ก่อน นะครับ หรือใช้เทคนิคของการตั้งคำถาม
ว่า ปัจจัย3 อย่างเหล่านี้เราจะสร้างขึ้นมาเป็นสื่อ
วิธีต่างๆทั้งหมดเนี่ย จะทำให้
นะคะให้
ผู้สอนเนี่ยสามารถ
คนที่มองเห็นเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าอันนี้นะคือปัจจัยในการ
engage หรือทำให้ผู้เรียนสนใจได้มากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าผู้เรียนของเรามีความหลากหลาย
สืบพันธุ์นะคะแบบ อาศัยเพศของดอกไม้
learning style ของแต่ละคนก็หลากหลาย บางคนชอบภาพสวยๆบางคนชอบได้ยินเสียง
พอเสร็จแล้วนะคะเด็กๆสร้างสื่อขึ้นมาเสร็จแล้วเด็กๆ
บางคนชอบลงมือปฏิบัตินะครับ อันดับที่ 4 แผนการสอนที่ดีเนี่ย จะต้อง มีความ สมบูรณ์แบบอยู่ในระดับหนึ่ง ครบองค์ประกอบ และที่สำคัญ จะต้องเหมาะสำหรับผู้เรียนในกลุ่มนั้นๆ แน่นอนครับว่าเรายังไม่มีแผนการสอนที่ สมบูรณ์แบบ และคงไม่มีที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ แต่เราคิดว่าแผนการสอนที่สมบูรณ์เพียงพอ น่าจะเป็นตัวการันตีได้อย่างว่า จะพาผู้เรียนไปสู่วัตถุประสงค์อย่างที่เราต้องการได้ นะครับ แผนการสอนที่ดีเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรูปแบบที่ตายตัว นะครับ แผนการสอนที่ดีเนี่ยอาจจะมีรูปแบบมี format ที่ต่างออกไปได้บ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของแต่ละวิชา วิทยาศาสตร์ ซึ่งมีหัวใจเกี่ยวกับเรื่องของ inquiry base ก็อาจจะเป็นทำนองนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแผนการสอน ที่เน้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ หรือแม้กระทั่งศิลปะเองก็อาจจะมีธรรมชาติของตัวเองนะครับ ประเด็นที่ 6 ก็คือแผนการสอนเนี่ยอาจจะต้องสามารถถูกปรับเหมาะได้ง่าย นะครับ อาจจะต้องถูกสามารถใช้แล้วสามารถเปิดโอกาสให้เราสามารถปรับหน้างานได้ง่าย นะครับ เพราะเนื่องจากว่าในการเรียนการสอนเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ ไม่คาดคิด เกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ แผนการสอนก็น่าจะแนะนำนะครับประเด็นเหล่านี้ไว้ หรืออาจจะมี การอยากรู้อยากเห็นนะครับนอกประเด็นออกไป ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนได้นะครับ แผนการสอนก็อาจจะมี ช่องต่างๆ ให้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามหน้างานอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ต่อไปนะครับ แผนการสอนที่ดีเนี่ย จะต้องเป็นแผนการสอนที่ ทำให้ผู้สอนเนี่ย
นะคะเพราะว่าวิชา STEM เนี่ย
ได้เห็นคุณค่า
เราจะเน้นในส่วนของเรื่องการ
ของการสอน
ทดลองนะคะ
ได้เห็นคุณค่าของแผนการสอนด้วยซ้ำไปนะครับ
แล้วก็ให้เด็กสร้างชิ้นงานออกมานะคะ ส่งผลให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะคะ
แผนการสอนนี้ ทำให้ผู้สอนอยากสอนมากขึ้น
ที่สนุกสนานและเข้าใจได้ง่ายขึ้น
นะครับ และสุดท้ายนะครับ
และเด็กสามารถที่จะนำวิชาความรู้ที่เขาเข้าใจในบทเรียนเนี่ย
แผนการสอนที่ดีเนี่ย จะต้องมีความเชื่อมโยง
ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของเขาเองได้ด้วยส่งผลให้เด็กของเรามีความรู้ในเชิงประจักษ์
กับตัวหลักสูตร กับตัวคอร์สรายวิชานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญ
มากขึ้นนะคะ
นะครับเนื่องจากว่าแต่ละการสอนเนี่ย
ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
เรามุ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำผู้เรียนสู่ learning outcome อย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นบทสรุปอย่างหนึ่งนะครับว่าหรือข้อควรตระหนักก็ว่าได้ว่าแผนการสอนที่ดีควรเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับ สามารถนำไปใช้ได้ครับ